หลังจากที่รายการดังทางโทรทัศน์คือรายการตีสิบ ได้หยิบยกเอาเรื่องการระลึกชาติของนายแพทย์อาจินต์ บุญยเกตุ อดีตแพทย์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระจังหวัดภูเก็ต บิดาของเด็กหญิงพิมพวดีโหสกุลในอดีตชาติซึ่งได้กลับมาเกิดใหม่ในชาตินี้และได้เสียชีวิตตั้งแต่วัยเยาว์ แต่วิญญาณของเด็กหญิงพิมพวดีโหสกุลไม่ได้ไปเกิดในภพใหม่ ยังคงเฝ้าวนเวียนอยู่ในโลกทิพย์ และวิญญาณของเธอได้มาช่วยนายแพทย์อาจินต์ บุญยเกตุผู้เป็นบิดาเมื่อชาติที่แล้ว เมื่อครั้งที่ต้องผ่าตัดประสาทสมองซึ่งต้องทนทุกข์ทรมานมานานกว่า10 ปี รายการตีสิบได้หยิบยกมานำเสนอทำให้หลายๆคนยังคงกังขาพร้อมกับอยากรู้ว่า แท้ที่จริงแล้วเด็กหญิงพิมพวดีโหสกุลหรือลูกสาวของหมออาจิน มีตัวตนจริงหรือเปล่า เป็นใครมาจากไหน เรื่องราวต่อไปนี้ซึ่งบันทึกไว้ในชื่อว่า พิมพวดีสื่อวิญญาณ โดยดร.พรนพ พุกพันธ์ ภาควิชาบริการธุรกิจคณะวิทยาการจัดการ สถาบันราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา สถาบันราชภัฏธนบุรี บันทึกนั้นเริ่มต้นว่า ในยุคแห่งความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี นักธุรกิจเป็นจำนวนมากต่างก็แข่งขันกันหาผลประโยชน์ทั้งที่ถูกต้องตามกฎหมายและผิดกฎหมายโดยไม่เคยคำนึงถึงจริยธรรม เพราะไม่เชื่อในกฎแห่งกรรม เห็นเป็นเรื่องไร้สาระ พิสูจน์ไม่ได้ ไม่คำนึงถึงบาปบุญคุณโทษ เรื่องต่อไปนี้เป็นเรื่องจริง มีตัวตนอ้างถึงได้ รอการพิสูจน์จากท่าน อย่าได้ปรามาสว่าทำบุญไม่มีผล ทำบาปไม่มีผลกันอีกต่อไปเลย ลองติดตามดูนะครับ เมื่อวันอังคารที่ 20 พฤศจิกายน 2544 เป็นวันที่ผมจะต้องไปสอนหนังสือแก่นักศึกษาภาคกสบป. ที่สถาบันราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา วิชาจริยธรรมทางธุรกิจ ซึ่งเป็นวิชาใหม่ที่จะสอนให้นักศึกษาภาควิชาบริหารธุรกิจคณะวิทยาการจัดการได้เรียนรู้ถึงหลักการประกอบธุรกิจอย่างมีคุณธรรมเพื่อความสุขของสังคมที่อยู่ร่วมกัน นักศึกษาเหล่านี้เป็นผู้ที่อยู่ในวัยทำงานหาเลี้ยงชีพด้วยตนเอง และมาเรียนภาคค่ำเพื่อปรับวุฒิของตนเองให้สูงขึ้น และในวันนั้นผมก็มีความจำเป็นที่จะต้องไปงานฌาปนกิจศพของคุณเสียงโหสกุล บิดาของไลออนเสรีโหสกุล อดีตผู้ว่าการไลออนสากลภาค 310E งานฌาปนกิจศพคุณพ่อของไลออนเสรีโหสกุลครั้งนี้ ได้สร้างความแปลกใจให้แก่ผมเป็นอย่างมาก เพราะเป็นการฌาปนกิจพร้อมกันสองศพ ศพหนึ่งคือคุณเสียงโหสกุล ผู้เป็นบิดาของไลออนเสรี ส่วนอีกศพหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ใกล้ชิดกัน เป็นศพเด็กผู้หญิง อายุประมาณ 9 ปี ซึ่งเป็นบุตรสาวของคุณเสียง และเป็นน้องสาวของไลออนเสรีโหสกุล เธอชื่อพิมพวดี เมื่อเวลาประมาณ 5-6 ปีที่ผ่านมา ผมได้เคยไปร่วมงานฌาปนกิจศพที่วัดมกุฏกษัตริยารามหลายครั้ง และเมื่อเดินผ่านประตูทางเข้าวัดไปสู่เมรุ ศาลาตั้งศพศาลาแรกด้านขวามือ จะเห็นเป็นศาลาที่ค่อนข้างแปลก เพราะภายในที่บรรจุรูปของผู้บริจาคสร้างศาลา ได้ทำเป็นเสมือนวิมานบนสวงสวรรค์ มีรูปของเด็กหญิงหน้าตาน่ารักประดิษฐานอยู่ในวิมานนั้น ศาลานี้ชื่อว่าพลับพลาพิมพวดี ศาลาตั้งศพนี้สร้างความแปลกใจให้แก่ผมก็คือ รูปของผู้สร้างศาลาแทนที่จะเป็นผู้สูงอายุ ซึ่งบรรดาลูกหลานได้สร้างให้แก่บรรพบุรุษที่ได้ล่วงลับไปแล้ว เพื่อเป็นอนุสรณ์กลับกลายเป็นรูปของเด็กหญิงที่หน้าตาน่ารัก สถิตอยู่ในวิมาน แสดงว่าเธอต้องเป็นที่รักของครอบครัว และผู้สร้างศาลาหลังนี้จะต้องเป็นผู้มีฐานะดี มีความรู้ความเข้าใจในศิลปะวัฒนธรรมไทยเป็นอย่างดีเยี่ยม จึงสร้างศาลาได้อย่างสวยงาม มีคุณค่ามาก พลับพลาพิมพวดีแห่งนี้ได้อยู่ในความทรงจำของผมตลอดมา จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง ผมได้มีโอกาสอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง ซึ่งเป็นหนังสือที่ได้รวบรวมเหตุการณ์เกี่ยวกับจิตวิญญาณ สิ่งลี้ลับ กฎแห่งกรรม ตายแล้วมาเกิดใหม่ และมีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องพิมพวดี สื่อวิญญาณ มีสาระสำคัญว่า วิญญาณของเด็กหญิงพิมพวดีที่ล่วงลับไปแล้วในชาตินี้ ไม่ไปเกิดใหม่ แต่ยังคงวนเวียนอยู่ในโลกทิพย์ และได้มาช่วยรักษาอาการเจ็บป่วยทางสมองของนายแพทย์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระจังหวัดภูเก็ต ซึ่งในชาติก่อนนั้นเป็นบิดาของเธอ เคยรับราชการในสมัยรัชกาลที่ 3 ทำหน้าที่เป็นผู้คุมนักโทษที่เรียกว่าราชมัน เป็นคนลงโทษนักโทษ ทรมานนักโทษ และประหารชีวิตนักโทษ แม้จะอ้างว่าเป็นการกระทำตามหน้าที่ แต่ก็หาได้รับการยกเว้นจากกฎแห่งกรรม และแรงอาฆาตจองเวรจากผู้ที่ต้องเสียชีวิตจากการกระทำนั้นไม่ ในชาตินี้คุณหนูพิมพวดีได้มาเกิดในครอบครัวของตระกูลโหสกุล บิดาคือในเสียงโหสกุล และมารดาคือนางสมพรพัฒนวิบูลย์ โดยมีพี่น้องร่วมกัน 5 คน คือ 1. นายเสรีโหสกุล สมรสกับนางสาวธนิดาโกมารชุน 2. นายวัฒนาโหสกุล สมรสกับนางสาวลินดาสเวนเซ่น 3. นายถาวรโหสกุล สมรสกับนางสาวคัทริยาขันธทัศน์ 4. นายบัญชัยโหสกุล สมรสกับนางสาวประวิตรสอนบัวจรูน และ 5. เด็กหญิงพิมพวดีโหสกุล ในปีพ.ศ. 2503 ความเศร้าโศกครั้งยิ่งใหญ่ก็ได้มาสู่ตระกูลโหสกุล บุตรสาวคนเล็กที่ชื่อพิมพวดี ซึ่งเป็นที่รักของทุกคนในครอบครัวได้เสียชีวิตเพราะเป็นไข้เลือดออก ที่โรงพยาบาลศิริราชด้วยวัยเพียง 9 ปีกับ 9 เดือน ซึ่งก่อให้เกิดความโศกเศร้าเสียใจแก่คุณเสียงและคุณสมพรโหสกุลเป็นอย่างมาก คุณเสียงมีความเสียใจมากถึงกับกินไม่ได้ นอนไม่หลับ เห็นรูปของลูกสาวสุดที่รักคราวใดเป็นต้องร้องไห้โฮ หรือถ้าหากใครเผลอเอ่ยถึงบุตรสาวคนนี้ทีไร คุณเสียงเป็นต้องปล่อยโฮทุกครั้งไป ในช่วงแห่งความเศร้าโศกเสียใจกับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของบุตรีเพียงคนเดียว ทำให้คุณเสียงเกิดความคิดที่จะต้องสร้างถาวรวัตถุขึ้นเป็นอนุสรณ์จึงได้ไปเข้าเฝ้าเจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราชจวน อุทธายี เจ้าอาวาสวัดมกุฏกษัตริยารามในขณะนั้น กราบทูลว่ามีความประสงค์จะหาที่ในบริเวณวัดที่เหมาะๆสร้างศาลาสักหลังหนึ่งเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้ลูกสาวและถวายวัดไว้สำหรับตั้งศพของบรรดาญาติโยมทั่วไป ซึ่งเจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราชได้ให้การสนับสนุน โดยทรงอนุญาตให้รื้อกุฏิหลังหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ข้างอาคารสำนักงานผลประโยชน์ของวัดเป็นสถานที่ก่อสร้างศาลา โดยใช้ชื่อว่าพลับพลาพิมพวดี ดังที่ปรากฏอยู่จนทุกวันนี้ นับตั้งแต่นั้นมาบรรดาญาติพี่น้องของตระกูลโหสกุลก็จะร่วมกันไปทำบุญให้กับน้องสาวคนสุดท้องเป็นประจำ ปีละ2 ครั้ง คือทุกวันที่ 25 ตุลาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิด และทุกวันที่ 2 กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันที่เด็กหญิงพิมพวดีเสียชีวิต คุณเสียง บิดาในชาตินี้ของเด็กหญิงพิมพวดีโหสกุล ก็ได้ถึงแก่กรรมด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2544 รวมอายุได้ 84 ปี ข้อความต่อจากนี้เป็นคำบอกเล่าของนายแพทย์อาจินต์ บุญยเกต อดีตแพทย์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระจังหวัดภูเก็ต บิดาของเด็กหญิงพิมพวดีในอดีตชาติสมัยรัชกาลที่ 3 และได้กลับมาเกิดใหม่ในชาตินี้ทั้งสองคน แต่เด็กหญิงพิมพวดีได้กลับมาเกิดใหม่เป็นบุตรสาวของคุณเสียงและได้เสียชีวิตตั้งแต่เยาว์แต่วิญญาณของเธอยังไม่ได้ไปเกิดในภพใหม่ และวิญญาณของเธอได้มาช่วยนายแพทย์อาจินต์บุญยเกตุเมื่อครั้งที่ต้องผ่าตัดประสาทสมองซึ่งต้องทนทุกข์ทรมานมานานกว่า10 ปี เป็นอุทาหรณ์ให้คนสมัยใหม่ที่ไม่มีความเชื่อในบาปบุญคุณโทษ เชื่อว่าการทำผิดไร้จริยธรรมก็ไม่มีใครเห็นไม่มีใครลงโทษได้ เชื่อว่าตายแล้วสูญไม่ต้องชดใช้กรรมที่เกิดขึ้น สิ่งที่ท่านคิดอาจไม่ถูกต้อง ยากที่จะแก้ไข ถ้ายังมีมิจฉาทิฏฐิเห็นผิดเป็นชอบ ในปลายปีพ.ศ. 2529 ตรงกับวันขึ้นปีใหม่พ.ศ. 2530 คณะพักสูงอายุหลายท่านซึ่งผมขออนุญาตเอ่ยนามของท่านไว้ณที่นี้คือคุณหญิงวลีวีรปี พลเรือตรีประจวบและแพทย์หญิงอัมพิกาพลกล้า คุณสมบัติคงจำเนียรและหม่อมราชวงศ์ทอศรีภรรยา ศาสตราจารย์นายแพทย์สมบัติสุคนธพันธ์แห่งโรงพยาบาลศิริราช นายแพทย์สมพงษ์บุรุษรัตนพันธ์ผู้อำนวยการสำนักการแพทย์กทม.พลตรีกรมพิจิตรคดีพล คุณสนอนินกำแหงอดีตเสรีไทยสายอังกฤษในสมัยสงครามโลกครั้งที่2และอีกหลายท่านรวมทั้งผมด้วยได้จัดคณะท่องเที่ยวสูงอายุไปพักผ่อนทางเหนือและแวะเล่นกอล์ฟกันทุกสนามที่ผ่านได้แก่ที่จังหวัดนครสวรรค์จังหวัดพิษณุโลกแม่เมาะจังหวัดลำปางและสุดท้ายที่จังหวัดเชียงใหม่สมาชิกที่ได้ไปเที่ยวกันในคราวนี้ร่วม30คนออกเดินทางตั้งแต่เช้ามืดวันที่9ธันวาคมและกลับกรุงเทพตอนค่ำวันที่2มกราคม ในระหว่างการเดินทางทั้งไปและกลับในรถทัวร์ที่เช่าเข้าไปเราก็เฮฮากันไปสนุกสนานกันไป ในขณะเดินทางคณะเดินทางต้องการเปลี่ยนบรรยากาศจึงขอให้คุณหญิงวลีบอกผมว่าขอฟังเรื่องวิญญาณที่ผมพบในรูปของเด็กหญิงพิมพวดีที่ยังติดอยู่ในใจหลายคนที่ได้อ่านเรื่องของผมเพราะท่านศาสตราจารย์เอียนสตีเวนสันนักวิญญาณศาสตร์สัมภาษณ์ผมแล้วนำไปตีพิมพ์เป็นเรื่องหนึ่งในหนังสือของท่านเผยแพร่ในอเมริกาเมื่อประมาณพ.ศ. 2506 หรือ 2507 คนที่ได้อ่านแล้วก็สนใจรวมทั้งท่านที่เคยอ่านหนังสือรายสัปดาห์ฉบับนั้นด้วยว่าเป็นจริงอย่างไร ทุกคนในรถเงียบสงบ เมื่อผมบอกว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่ได้เกิดกับตัวผม ไม่ว่าจะพูดที่ไหนกี่สิบกี่ร้อยครั้งก็ต้องพูดอย่างนี้ ผมเริ่มเล่าเรื่องว่า